พอเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วกิจกรรมที่ครอบครัวของเราทำเป็นประจำก็คือออกไปแคมปิ้งนอกบ้านนั่นเองละค่ะ บางทีก็ไปไกลถึงต่างจังหวัดเลยนะขนข้าวของพะรุงพะรังเต็มรถแต่ก็มีความสุขดี
คนใจรักเท่านั้นที่จะเข้าใจ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมพ์จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการตั้งแคมป์กันในวันหยุดยาวนะคะ และเมืองที่เราจะไปตั้งแคมป์วันนี้คือเมืองที่ชื่อว่าเมืองอาโซสนะคะ ซึ่งอยู่ไกลห่างจากเมืองบูซาไปประมาณ สามร้อย กิโลเมตรเลยนะทุกคน ขับรถใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ไปไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นค่ะ เพราะใจรักกันทั้งครอบครัวเลยในการแคมปิ้ง ยิ่งน้องซีเจนี่ชอบมากเลยค่ะ พ่อแม่ไปไหนก็ไปกัน
ขับรถทางไกลเหนื่อยก็พักเป็นจุดๆค่ะ
แคมปิ้งรอบนี้เราจะใช้เวลาในการแคมปิ้งประมาณ สาม คืน สี่ วันนะคะทุกคนว่าเราเดินทางค่อนข้างไกลค่ะ
เพราะ
เลยต้องใช้เวลาให้คุ้ม ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ตั้งแคมปิ้งกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน คนเสื้อฟ้าที่เดินนำหน้านี่คือเจ้าของสถานที่ที่เราจะมาแคมปิ้งในวันนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือน้องจีจี้คนเดิมละค่ะ
ค่ะ
สายตั้งแคมป์ของเรานะคะ น้องคือมาก่อนล่วงหน้า สอง วันแล้ว พอวันหยุดเสาร์อาทิตย์พิมพ์กับแฟนก็ตามมาสมทบค่ะ เห็นสถานที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนที่สะอาดสะอ้านสบายตามาก และที่สำคัญที่ตรงนี้คือติดทะเลด้วย
เลิศสแมนแตนไปเลยค่ะ
หลายคนก็อาจอยากจะรู้ว่าการมาตั้งแคมป์นี้ต้องทำยังไง เป็นที่ยังไง เป็นที่ฟรี มีน้ำมีไฟใช้ไหม
จะอันตรายไหมปลอดภัยหรือเปล่าสะดวกสบายดีหรือเปล่า
เอาจริงๆการตั้งแคมป์เนี่ยมันก็เป็นสายแคมป์เท่านั้นนะคะ ที่จะเข้าใจว่าความสะดวกสบายน่ะมันไม่มีอยู่แล้วค่ะ
จะให้สบายเหมือนตอนอยู่บ้านมันก็ไม่ใช่การตั้งแคมป์แล้วเนาะ แต่บางแคมป์เขาก็จะจัดการความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่มาเช่าด้วยนะคะ ให้สมกับราคาที่เราจ่ายไป บางสถานที่ก็ประทับใจ บางสถานที่ก็ห่วยแตกห่วยแตก แต่สถานที่ที่เรามาวันนี้คือครั้งแรกที่มาพิมพ์ก็คือประทับใจมากค่ะ
ราคาที่เรามาตั้งแคมป์ในวันนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคืนค่ะ เรามาอยู่กัน สาม คืนก็บวกลบคูณหารเอา
ราคานี้ก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าเขามีให้เราได้ใช้สะดวกสบายทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไฟสำหรับทุกแคมป์ ห้องน้ำแยกชายหญิง มีตู้เย็น มีเครื่องซักผ้า มีที่ล้างจานและที่สำหรับไว้ย่างบาร์บีคิวแบบยาวเหยียดเลยค่ะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆของแฟนก็ช่วยพิมพ์ตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ก็มีครัวน้อยๆของพิมพ์มาด้วย และที่สำคัญไม่ขาดหม้อหุงข้าวด้วยนะคะ เพราะว่าไปตั้งแคมป์หรือไปที่ไหนพิมพ์ก็จะพกหม้อหุงข้าวไปไว้หุงข้าวกินด้วยค่ะ หลังจากที่ตั้งแคมป์เสร็จเราก็สั่งอาหารมากินค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ก็ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าด้วย มีโค้ดให้เราสั่งอาหารได้ด้วยค่ะ สะดวกสบายเกินไปไหม
ตั้งแต่อยู่ที่นี่มา เจ็ด ปีนะคะ แล้วตั้งแคมป์กันทุกปี รู้สึกว่าจะถูกใจสถานที่ตรงนี้มากค่ะ
และที่สำคัญสถานที่ของเขาคือติดทะเลด้วยนะ
สดชื่นกายสบายปอดไปเลยค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่สุด
ชื่นใจหายเหนื่อยไปเลยล่ะค่ะทุกคน และนี่ก็คือแคมป์บ้านน้อยๆบ้านหลังที่สองของพิมพ์ในวันนี้เราไปชมบรรยากาศภายในแคมป์กันเลยค่ะ
ในส่วนของที่นอนในแคมป์นะคะ เราก็มีหนึ่งเตียงใหญ่แล้วก็หนึ่งที่นอนเล็กของลูกชายค่ะ ส่วนตัวแคมป์ของเราไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็คือไม่ร้อนนะคะ ของเราเป็นแคมป์ระบบกันความร้อนให้ด้วยค่ะ
พอตั้งแคมป์เสร็จเราก็ออกมาอาบน้ำกันค่ะให้หายร้อนหายเหนื่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมมื้อเย็นกันค่ะเห็นไหมคะแคมป์แต่ละแคมป์เขาก็จะมีเต้ารับเต้าเสียบไฟให้คือใช้ไฟได้สบายเลย
เห็น
และที่สำคัญนี่มีตู้เย็นเป็น number ให้ด้วยนะคะ แคมป์เบอร์สามพิมพ์ก็ตู้เย็นเบอร์สามค่ะ และนี่ก็คือความสะดวกสบายของแคมป์ที่นี่ละค่ะ
ค่ะ
คือประทับใจที่สุด เดี๋ยวคลิปนี้พิมพ์จะทำรวดที่เราอยู่กันสามวันให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ ว่าอยู่กันยังไงกินอาหารอะไรและมีเมนูอะไรบ้างที่เราทำแคมป์ที่นี่เขาก็มีอาหารให้เราได้สั่งกินพร้อม หรือจะมีพวกของสดให้เราซื้อได้ค่ะ เมนูส่วนมากที่ขายก็จะเป็นของตุรกีนะคะ ส่วนเมนูไทยเราก็จะเตรียมกันมาเองค่ะ เมนูของผู้ชายวันนี้ก็จะมีสลัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นบาร์บีคิว köfte นะคะ ส่วนของคนไทยเราก็จะเป็นพิมพ์ทำห่อหมกหน่อไม้มาจากบ้านทอดมันไก่นะคะ แล้วก็น้องจีจี้จะทำแกงจืดเสริมอีกหนึ่งเมนูค่ะ และนี่ก็จะเป็นเมนูมื้อเย็นมื้อแรกของเรา
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ชายว่ายน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเตรียมก่อไฟเพื่อที่ที่จะทำเมนูบาร์บีคิวมื้อเย็น เตาบาร์บีคิวนี่คือเจ้าของสถานที่เขาจัดเตรียมมาให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ เราแค่ซื้อถ่านมาจากบ้านเอง สะดวกสบายสมราคาจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่พิมพ์ประทับใจในแคมป์นี้ค่ะ
ค่ะ
เรามาดูหน้าตาอาหารในคืนวันแรกของเราค่ะ ของผู้ชายจะเป็น köfte เนื้อนะคะ พิมพ์ซื้อมาหนึ่งกิโลเลยนะคะ วันนี้กินกับสลัดค่ะ ส่วนอาหารไทยก็จะเป็นแกงจืดที่น้องจีจี้ทำเมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็จะมีห่อหมกหน่อไม้แล้วก็มีทอดมันค่ะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูข้าวหมดหม้อจริง ๆ เลย วันนี้เมนูเบิ้ลข้าวสองจานไม่เกินจริงค่ะ กินข้าวมื้อเย็นเสร็จพวกเราก็พากันไปนั่งย่อยที่ริมหาดนะคะ จากนั้นก็ได้เวลานอนค่ะ พิมพ์ก็จัดการแปรงฟันให้เต้าซีเจ พิมพ์ก็แปรงฟันให้ลูกชายที่หน้าแคมป์เลยค่ะเพราะเดินไปที่ห้องน้ำมันค่อนข้างมืดนิดนึงแล้วว่าความสะดวกสบายมันไม่มีอยู่จริง
บอก ต้องคนใจรักเท่านั้นที่จะเข้าใจ
ตื่นเช้ามาเจอกันในเช้าวันที่สองค่ะ พิมพ์ตื่นขึ้นมาทักทายทุกคนในสภาพหน้าสดเลย ตื่นขึ้นมาสามีก็จัดการเตรียมอาหารเช้าไว้รอเลยค่ะ เป็นแบบสไตล์ตุรกีนะ ส่วนพิมพ์กับน้องจีจี้ก็จะเป็นอาหารไทยที่เหลือจากเมื่อวานบ้าง แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูเป็นยำปลากระป๋องค่ะ มาตั้งแคมป์ได้กินอาหารไทยแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ นี่ก็คือหน้าตาอาหารเช้าของเรา คือเต็มโต๊ะแล้วก็สีสันสวยงามมาก ความแตกต่างที่ลงตัวของเราอาหารไทยและอาหารตุรกีเข้าร่วมโต๊ะเดียวกัน
อา
มีความสุขดีค่ะทำกิจกรรมร่วมกันทำอาหารกินร่วมกันดูสิคะเจ้าของแคมป์ยืนประทับใจเลยบอกว่าแคมป์ของพวกเรานี่อลังการมากเข้าใจนะคะ
แก ต้อง
มีแฟนเป็นคนไทยเรื่องกินนะเรื่องใหญ่ค่ะ ประทับใจไม่ประทับใจแค่ไหนคะสามีต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่ออยู่ต่อค่ะ เดือนหน้ามีวันหยุดอีกสี่วันได้ข่าวว่าแฟนพิมพ์จะมาแคมป์นี้อีกครั้ง และทะเลที่เนี่ยเนี่ยมีปลาหมึกด้วยนะ และรอบหน้าแกก็จะลองพามาตกปลาหมึกดู
ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วตอนนี้มีคนมาขายสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ น่ารักจังเลยค่ะหนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลคือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองลูกสดๆลูกโตๆเลยค่ะสตรอเบอรี่ที่นี่ลูกโตๆและก็ราคาถูกมากนะคะ
ค่ะ
เราจะเอาสตรอเบอรี่ไปล้างก่อนเดี๋ยวจะเอาไปกินที่ริมหาดกับเพื่อนๆค่ะจากนั้นพิมพ์กับน้องซีเจแล้วก็แฟนมาเก็บไม้เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงในการทำบาร์บีคิวก่อไฟในวันนี้
ค่ะ เห็นแล้วก็เป็นภาพที่มีความสุขดีนะ
อาหารของผู้ชายก็จะเป็นเมนูบาร์บีคิวอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก็ดีที่นี่สะดวกสบายมีเนื้อไก่มีเนื้ออะไรต่างๆ ให้เราซื้อได้ค่ะ เป็นร้านนี้เลยเมนูไทยของเราวันนี้พิมพ์ผัดพริกแกงลูกชิ้นใส่หน่อไม้ค่ะ
ส่วน
ทุกเมนูของมันต้องมีอาหารไทยเข้ามาแจมตลอดค่ะ เมนูผัดพริกแกงวันนี้ผัดไปเพื่อนๆบ้านก็จามไปค่ะ คงจะสงสัยแปลกใจว่าบ้านนี้เขาทำอะไรกินนะ กลิ่นแปลกๆทำอาหารไทยเสร็จแล้วตอนนี้ก็ย้ายมาช่วยในส่วนของผู้ชายบาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิวของเราวันนี้ก็จะมีบาร์บีคิวไก่แล้วก็เป็นเนื้อแกะย่างนะคะ อาหารของพวกเรานี่คืออุดมสมบูรณ์กันมาก
มาตั้งแคมป์ก็มีความสุขสนุกสนานดีค่ะ แต่ก็จะมาเหนื่อยตรงที่เราทำอาหารกินเองนี่แหละ ไก่ย่างของเราก็สุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการย่างเนื้อแกะค่ะ พวกเนื้อเนื้อพวกแกะอะไรในพิมพ์ก็ไม่กินนะคะก็จะได้กินแค่ไก่กับพวกผัดพริกแกงนี่แหละ
พิมพ์
และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารของเราในคืนที่สองนะคะ ทุกคนอร่อยเต็มโต๊ะอีกเช่นเคยจ้าส่วนที่เห็นเป็นผัดทะเลรวมมิตรนี่เป็นอาหารของเมนูในคืนที่สามนะคะ
อิ่มอร่อย ส่วน
ทุกคนตอนนี้เราก็แคมปิ้งกันครบในสามวันแล้วนะคะ ตื่นมาเช้านี้ก็คือหงอยเลยค่ะ ยังไม่อยากจะกลับเลย แต่วันหยุดของเราหมดลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เดือนหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ ตัดภาพมาที่ลูกชายค่ะทุกคนไปนั่งอยู่ริมหาดคนเดียว นั่งเท้าคางอยู่คนเดียวด้วยความที่ยังไม่อยากจะกลับบ้าน นั่งมองเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อเล่นน้ำกันค่ะ น่าสงสารน้องมากๆเลยค่ะ
น่า
สัญญานะครับเด็กดีว่าเดือนหน้าแม่กับพ่อจะพามาอีกรอบนึงครับน้องนั่งอะไรอาวรณ์เห็นเพื่อนๆว่ายน้ำเพื่อนๆยังไม่ได้กลับกันน้องซีเจต้องขอตัวกลับบุซ่าก่อนนะครับ
น้อง แต่น้อง
เพราะว่าพรุ่งนี้ป๊าป๊าต้องทำงานแล้ว ดูค่ะทุกคนน้องอะไรอาวรณ์เห็นเพื่อนว่ายน้ำน้องยิ่งไม่อยากจะกลับบ้านเลย วิ่งกลับไปกลับมาไปหาเพื่อนอยู่ตั้งหลายรอบ พิมพ์เริ่มพาลูกชายมาตั้งแคมป์ตั้งแต่อายุสองขวบนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องซีเจอายุห้าขวบแล้วรู้สึกว่าชอบและก็ติดใจในการตั้งแคมป์มากค่ะวันนี้พิมพ์ก็เอาภาพกิจกรรมการตั้งแคมป์ของครอบครัวเรามาฝากนะคะ ซึ่งเราทำกันแบบนี้ทุกๆปีในช่วงหน้าร้อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดติดตามครอบครัวของเรานะคะ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าเนาะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ